ครับกลับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆก่อนเลย ว้าว เทป่ายางส่วนตัวเองนะครับ เอ่อ แกะเชือกกันครับจะถอดสายไม่ได้ เทป่ายางตัวเองครับ เพิ่งเทครั้งแรกนะครับป่ายางตัวเองในรอบหนึ่งเดือน ไม่ค่อยจะมาเทหรอก นี่ส้วมเต็มถังเลยนะเพื่อนๆนะ ส้วมเต็มถังนะครับ นะไหลออกเกือบครึ่งนึงแล้วนะเพื่อนๆ ส้วมเต็มถังนะครับ นู่นนะครับสวนมันเจ้าของ สวนมัน คนขับรถนะ นี่ก็สวนยางนะ ก็ สวนยางของแม่ก้องน้อยนะเพื่อนๆ จะหมดแล้วเพื่อน เทกันหมดพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ออกงานเพื่อน วันเว้นวันนะเพื่อนๆงานไม่ค่อยมี งานไม่ค่อยมีเพื่อนไม่อยากออกเท่าไหร่ นู่นไหลไปถึงนู่นเพื่อนตั้งแต่เนี่ย ไหลถึงนู่น ไกลอยู่นะเพื่อนๆนะ ไหลขึ้นมานี่ด้วยนะเพื่อนๆ บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้เพื่อน ไม่ได้ทุกวันหรอก นี่ก็สวนมัน ของเขานะเพื่อนๆ ของคนในบ้านนะ ของคนในหมู่บ้าน เนี่ย ไม่ค่อยใหญ่ ถ้าเอาจริงๆถ้าเขาบอกให้มาเทผมก็จะมาเทให้นะ เอาละครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนไม่มีอะไรมากหรอก คลิปหน้าติดตามชมไว้นะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ คลิปหน้าพาไปชมอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลาไปก่อนกับเสียงเพลงนะครับเพื่อน